สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟหินลับนะครับผมก็ขณะนี้เป็นเวลาตีสามนะครับผม เราก็จะรอขบวนรถเร็วหนึ่งสี่ศูนย์นะครับผมที่จะผ่านสถานีหินลับในช่วงเวลาตีสามนะครับ นะครับ ก็จะเป็นน้องๆทีมงานที่มาด้วยกันนะครับผม ก็ทางเราก็ได้ขออนุญาตจากทางนายสถานีนะครับผมในการขอถ่าย ที่สถานีหินลับนะครับ เนื่องจากเรามาตอนคืนด้วยครับผมเราต้องขออนุญาตอะไรให้ถูกต้องหมดทุกอย่างนะครับ ก็จะมีพี่รอพอนะครับผมพี่เขาก็พาไปหานายสถานีนะครับ เพื่อที่จะ ทำการขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับ นะครับเป็นบรรยากาศสถานีหินลับในช่วงเวลากลางคืนนะครับผมช่วงนี้ก็จะมีอากาศที่เย็นนะครับผมเนื่องจาก ก่อนหน้านี้ก็มีฝนตกมานะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตู้ ปูนซีเมนต์นะครับผม ที พี ไอ ตอนนี้ก็ถึงเวลาขบวนรถเร็วหนึ่งสี่ศูนย์ของเรานะครับผมที่จะมาถึงสถานีรถไฟหินลับนะครับ ขบวนรถเร็วหนึ่งสี่ศูนย์นะครับผมต้นทางก็คือสถานีอุบลราชธานีนะครับผมปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับออกจากต้นทางในช่วงเวลา สองทุ่มสามสิบ นะครับผมจะไป ถึงปลายทางก็คือ เจ็ดโมงสิบนาทีนะครับตอนนี้ขบวนรถไฟของเรานะครับผมก็ได้ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูนะครับว่าวันนี้ใช้หัวจักรรุ่นอะไรนะผมจะเป็นหัวจักร อ่า Alstom หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะผมดูไปพร้อมๆกันนะครับ แสงไฟมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะผมสำหรับตอนนี้แทบจะมองไม่เห็นอะไรข้างหน้าเลยนะครับเอาละครับตอนนี้ก็มาลุ้นกันดูนะครับว่าจะเป็นหัวจักรรุ่นอะไรนะครับผมลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับจังหวะนี้ครับ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมว่าเป็นหัวจักรรุ่นอะไรนะผมหัวจักรที่ทำขบวนรถเร็วหนึ่งสี่ศูนย์นะผมวันนี้ก็จะเป็นหัวจักร Alstom นะครับผมหมายเลขหัวจักรก็คือสี่หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ รู้สึกว่าหัวจักรคันนี้นะผมได้เปลี่ยนเครื่องยนต์มาใหม่ด้วยนะครับผมเนื่องจากสังเกตเห็นได้ก็คือที่ตัวรถจักรครับจะมีสีขาวคาดน้ำเงินนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ว่าหัวจักรคันนี้ได้เปลี่ยนเครื่องยนต์มาใหม่ด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วครับสำหรับขบวนรถเร็วหนึ่งสี่ศูนย์นะครับผมก็ถือว่าเป็นขบวนรถไฟที่มีความยาวมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ คุณผู้ชมนับได้กี่ตู้กันบ้างครับผมก็เม้นบอกกันได้นะครับผม สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีแล้วก็ลาไปก่อนนะครับผม